Throw man a sign if you're down for the gang. Can't fuck with the gang, we don't fucking pretend. We be busting the clubs, 'cause you know that we can.
สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Iruna online นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และในวันนี้เราจะไปล่า ไม่ใช่ดิ เราจะ หาทางไป เซนเต้ เซมเต้ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือล่างนะครับ ถ้าใครอยากช่วยผมยังไงก็ ลองอ่านดูรายละเอียดนะครับ คือ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองใต้ดินไบลูนนะครับ เราจะออกไปด้านซ้ายนะ เราก็วิ่งตาม มาตามทางนะครับ เราจะไปด้านนี้ เดี๋ยวตอบเขาหน่อยแล้วกัน แล้วก็เรามาถึงชั้น2กันนะครับ ชั้น2ไปไงวะ ผมดูจากแผนที่เล็กนะ เลยไม่จำเป็นต้องหันนะครับ หันหน้า ชั้นสองผ่านไป แล้วเราก็มาถึงนะครับ เนี่ย ตัวนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ตัวนี้โหดนะ เนี่ย ตัวนี้ เซนเต้นะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ